มาครับเดี๋ยวคลิปนี้ปล่อยให้ถูกๆเลยนะครับผมก็ ต้องไปถ่ายคลิปต่อนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเหลืออะไรกันบ้างมาดูพร้อมกันนะครับโน้ตบุ๊กครับผมแรม8ใครที่พลาดตัวก่อนนู้นนะครับตัวนี้ แรม8เด้อพี่น้องนะครับเร็วมากนะครับเป็นของ HP แบตเก็บไฟเครื่องใหม่ 2024 เองนะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนตัวนี้ ใครที่ชื่นชอบเล่น YouTube แบบเร็วๆแตะปุ๊บมาปั๊บแตะปุ๊บมาปั๊บตัวนี้น่าเล่นมากครับพี่น้องเครื่องสวยด้วย มีกระเป๋าให้ด้วยนะสายชาร์จครบ นะครับนี่สวยงามจอใหญ่นะครับสภาพใหม่กริบเลยผมบอกเลยใหม่จริงตัวนี้ นะครับใครได้ไปตัวนี้คุ้มมากเหมือนได้มือหนึ่งเลยเครื่องยังใหม่อยู่ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวไหนที่เยอะๆเลยนะครับก็คือเนี่ย28 นาที มาดูพร้อมกันเร็วขนาดไหนเตะปุ๊บมาแล้ว เร็วไหมน้อง เนี่ยเล่นแล้วนะนี่เล่นแล้วนะ24 นาทีเตะปุ๊บมาปั๊บ1 ชั่วโมง เตะปุ๊บ มาปั๊บครับผมเร็วไหมพี่น้อง นี่40 นาที นี่ เห็นไหมเร็วจริงเครื่องนี้บอกเลยใหม่ด้วยนะครับผมใครที่หาโน้ตบุ๊กสวยๆดีๆไว้ใช้งานไว้ไปทำเกี่ยวกับ คุม XA อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะไปคุมครอสก็ได้นะหรือจะเอาไปเปิดเพลงเร็วๆแบบนี้ตัวนี้แรม8ใช้งานได้สบายพี่น้อง 6,500 บาทรับเองค่าจัดส่ง150นะครับผมสวยมากตัวนี้ สวยเลย เตะปึ๊ดๆเลยนะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะเดี๋ยวให้ดูความบางของเครื่องเขา ได้เครื่องนี้ไปไม่ผิดหวังครับผม 6,500 บาทคุ้มแน่นอนครับผมเครื่องนี้เหมือนได้มือหนึ่งอ่ะซื้อไปให้ลูกให้หลานก็ไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้หลุดจำนำมาครับผมใหม่กริปครับ ใหม่ไหมพี่น้อง ใหม่ไหมสวยไหมดูด้านหลัง ดู นี่ไม่ต้องคุยเยอะงามงาม 6,500 บาทพอนะครับ ใส่ X ใส่ MG16 ใส่ MG16 เอาไป 1,600 พอปล่อยถูกๆเลย MG16 นะครับใครที่มันเป็นเหล็กใส่มิกนะเปิดฝาขึ้นปุ๊บมันจะมีตัวรองใส่มิก นะครับตัวนี้เป็น เหล็กนะอย่างดีเลยนะครับผมพลาสติก 1,600 พอ แบ่งปันกันใช้นะครับสายเอานี่เอา สาย4คูณ 1.5 25 เมตร4คูณ 1.5 25 เมตร 4คูณ 1.5 25 เมตรใครไม่ทันเอานี่500 บาท500 บาท4คูณ 1.5 ยาว25 เมตรนะ500 บาทม้วนเดียวยาวๆเลยเร็วๆมือหนึ่งมือหนึ่ง มือหนึ่ง4คูณ 2.5 ทำเบสได้ตัวนี้ยาว25 เมตรเหลือ2ม้วน คลิปนี้เอาไปม้วนละ800พอ มีอยู่2ม้วนนะหมดแล้วขายราคาเดิมนะ25 เมตรนะครับผม4คูณ 2.5 เบอร์ใหญ่เลยสายเป็นสายลำโพงอย่างดีมีลูกศรชี้บอกทุกเส้น งาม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 2เส้นเส้นละ800 บาทเครื่องปั่นไฟพี่น้อง เครื่องปั่นไฟคลิปที่แล้วไม่ออก 4.5 เครื่องปั่นไฟเบนซินตู้ทึบเสียงเงียบ สวยลูกค้าซื้อมามือหนึ่ง ใช้งานน้อยมากนะครับมีแบตเตอรี่ให้ที่ดึงมือมีนะครับแต่ผมถอดออกเพราะว่า ใช้สตาร์ทมือไปเลยนะครับงามด้วยสวยด้วยเครื่องนี่แห้งกริบ เครื่องแห้งๆครับผมเป็น เบนซินนะครับตัวนี้สตาร์ทกุญแจดู serial number ยังอยู่งามงามสวยๆ เอาไป 13,000 พอ งามงามสวยๆเอาไป 13,000 พอนะครับผมอยู่เขตบุรีรัมย์ไม่ไกลเกินวิ่งส่งให้ได้ สวยๆเลยซื้อมือหนึ่ง 20,000 กว่าแน่นอน 4.5 4คูณ 4 สบาย เป็นเบนซินด้วยเงียบตู้ทึบสภาพสวยโล วิ่งปรูดเลยนี่นะครับแจมๆเลยพี่น้อง 13,000 13,000 พอแบ่งปันกันใช้เอาไปเลย มิก อ๋อมิก NTS อยู่นานเลยตัวนี้ นะฮะ ก็จะเอามาทำกำไรสักหน่อย200 300ไม่ได้เลย 1,800 พอเอาไปเลย8ช่อง 1,800 มีเอฟเฟกต์ด้วย Equalizer มี นี่8ช่องเอาไปเลย 1,800 บาทราคารับเองนะค่าจัดส่ง150 บาทนะครับผมนี่สวยๆ 1,800 บาท rack compact rack compact ตัวนี้เป็น compact ลึกประมาณ19ลึกประมาณ19นะ ประมาณ 3U อ่ะใส่พวก C ได้นะ เอาไป 1,800 พอ 1,800 บาทสวยๆเลย rack ใส่ mix rack ใส่ mix นะครับผมเดี๋ยวให้ดู อ่ะกะโดยประมาณก่อน53 53กับ61สูง23อันนี้เอาไป 1,700 พอ 1,700 บาทพอ เอาแค่นั้นแหละไม่ต้องเยอะ ตู้ผีเสื้อไม้15นิ้ว ตู้ผีเสื้อไม้15มิล ทำได้สวยตัวนี้ เป็น18นิ้ว ตู้ผีเสื้อ18นิ้วสภาพสวยมาก นี่ สภาพสวยๆเลยมายกไปเลยใครเอามายกไปได้เลย เอาใบละ500พอมี2ใบ ตู้ 18 นิ้วนะ ตู้ 18 นิ้ว ผีเสื้อ ใบละ 500 มายกไปเลยนะครับ Pro Eurotech Pro Eurotech MB 2000 VZ MB 2000 VZ เอาไป 4,000 พอตัวนี้ 4,000 ถ้วน เอาไป 4,000 ถ้วน Modify PXS 1000 ตัวนี้ขับกลางแหลมได้ ขับกลางแหลมได้นะครับ ขับ 18 ได้ข้างละดอกเลย เอาไป 4,200 พอ 4,200 cross ครับผม My NPE หน้าเขียว เอ้ย หน้าน้ำเงิน 2 ทาง 2 ทาง เอาไป1,000เดียว cross NTS cross NTS 2 ทาง เอาไป 900 Pro Eurotech เอ้ย Microtech ชั้นเดียว Microtech ชั้นเดียว เอาไป 800 เอาไป 800 นะครับ step down โอ้อยู่นานมากตัวนี้มีแต่คนถามนะ แต่ไม่จบ แปลกมาก เจริญสุข 40M มีล้อด้วย เจริญสุข 40N 3,800 พอ ไปเลย 3,800 ไปเลย เร็วๆเลย นี่ แบ่งปันกันใช้นะครับ ตู้เนี่ย ตู้ตัวนี้ก็นานเหมือนกันนะ 10 นิ้ว2 คูณ 1 ตู้อย่างดีเลยนะ เหลืออยู่ 4 ใบเนี่ย ตู้อย่างดีเลย เหลืออยู่ 4 ใบ 10 นิ้วใส่แหลมเป็น point source 10 คูณ 10 เพจอย่างดี ชุดแขวนโรงงาน ไม้ 20 มิลตะแกรงปั๊ม 4 ใบ 2,000 พอ 4 ใบ 2,000 ใครเอามายกไปเลย 4 ใบ 2,000 มายกไปเลยเด้อ เนี่ย ตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ก็อยู่นานนะ งงมาก 4 ใบ 4,000 อยู่นานมากนะครับ 4 ใบ 4,000 อยู่นานมากๆเลย นะเอาคลิปนี้ เอาไป 3,500 พอ เนี่ย ให้ทั้งเฟรมเลยนะ 3,500 แต่ต้องมารับเองนะ ถ้าส่งนี่บานแน่ ยกไปเลยทั้งเฟรม 3,500 บาท ถ้าเอารอกด้วยบวกอีก 1,000 ถ้าเอารอกด้วยบวกอีก 1,000 นี่ เอา 3,500 4 ใบเนี่ย เอาไปเลย ยกไปนะ เอาไว้ก็เกะกะนะครับผม จะได้ไปหาตัวอื่นมาขายต่อนะครับ เอาคลิปนี้ ปล่อยกันแบบเร็วๆเลย ใครเอาโทรมา เอาตัวไหนโทรมา เอาอันไหนมา turn ว่ามา นะครับผม เหล็กหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหามาอีก นะครับ ประมาณนี้ ไปแล้ว